สวัสดีครับ วันนี้มีรถยนต์กระบะมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถกระบะ ISUZU Tfr ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผม เป็นโฉมหน้าหนูนะครับผม ครับ รถเก็บงานใหม่มาทั้งคันนะครับ ทำสีใหม่ทั้งคัน ภายในใหม่ทั้งคัน เป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เกียร์ออโต้ สี่ สปีด ครับ รถสวยเดิม เก็บสีใหม่ทั้งคัน สีทำมาใหม่หมดเลยนะฮะ โหลดจัดทรงหน้าสามนิ้วหลังสามนิ้วนะครับ ลองดูรอบคันก่อนครับ สีสันสวยรอบคันเก็บงานมาใหม่เลยนะ ล้อเป็นล้อกระทะเหล็กขอบสิบเจ็ดนะครับ รถเดิมๆ เครื่อง ดี ไอ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ พร้อมป้ายทะเบียนประมูลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะ ขายพร้อมป้ายทะเบียนเลยครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ สี่ สปีด เครื่องดีเกียร์ดี ทรงสวย รถบ้านเก็บงานมาใหม่นะครับ ดูภายในกันนะครับ ภายในเก็บมาใหม่หมดนะครับ พวงมาลัยสวยใสสะอาดใหม่เข็ม ต่างๆขึ้นครบหมดนะครับ เข็มไม้ระบบไฟขึ้นครบหมด เบาะภายในหุ้มใหม่ครับเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะครับ แผงประตูหุ้มใหม่ทำใหม่กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงได้ครบนะครับ แคบหลัง ครับ ทำใหม่หุ้มใหม่นะฮะ สวยสะอาด พร้อมใช้เลยได้ไปครับผม ลองระบบไฟลองเครื่องดูครับผม สตาร์ท ไฟ นะเข็มไม้ต่างๆเข็มวัดแบตวัดโวลต์ เกณฑ์น้ำมันวัดน้ำมันเครื่อง ขึ้นครบปกตินะ ไฟสูง ครับ เกียร์ automatic สี่ สปีดนะฮะเกียร์เดิมโรงงานเลยนะครับ คอนโซลสวยสภาพเดิมๆครับ เดิมๆไร้ริ้วรอยครับผม ภายในหุ้มใหม่ภายในหอมสะอาด ไม่เคยจมน้ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ พื้นไม่ผุคัสซีสวย ครับดูห้องเครื่องกันครับผม ครับนี่ติดเครื่องอยู่นะครับ ครับ ห้องเครื่องครับ ไม่พ่นไม่ไอ เครื่องดีเกียร์ดี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแอร์เย็น เกียร์ออโต้สี่สปีดขับสบาย เดินทางใกล้ๆได้เลยนะครับ ดูทรงกันจัดทรงหล่อๆสวยๆล้อกระทะเหล็กขอบสิบเจ็ดพร้อมยางโยโกฮาม่า สองหนึ่งห้า ห้าห้าสิบเจ็ด โอเคท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้เสนอขายราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผมท่านใดชอบหารถไว้ใช้งาน ไว้เก็บสะสมไม่ผิดหวังครับคันนี้ ดูรถได้ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก ครับผมขอบคุณครับ